กิจกรรมตกปลาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเรื่องต้องระวังก่อน อ่านี่คือสำคัญเลยเพราะว่าพลาดมาแล้วในไลฟ์นี้แหละพลาดมาแล้วอ่ะกิจกรรมสำคัญเลยที่ต้องระวังก็คือแลกของ นี่ มันจะมีคุกกี้อยู่สามตัวนะให้แลกตัวนี้นะให้แลกตัวขวาสุดตัวนี้ มันจะแลกได้เป็นเหยื่อแดงอ่ะเป็นกุ้งแดงเพราะว่ามันสามารถแลกได้แค่สามครั้งเท่านั้นถ้าเราไปแลกตัวซ้ายสุดคือกากสุดซ้ายสุดคือกากสุดตัวกลางก็จะเป็นเหยื่อดีเหยื่อระดับกลางนะครับแล้วก็ตัวขวาสุดจะเป็นเหยื่อที่ดีสุด ต้องแลกตัวนี้เท่านั้นนะ แลกได้สามรอบต่อวันอ่าแล้วก็เวลาตกปลาให้รอสิบนาทีค่อยตกมันจะมีประกาศบนหน้าจอว่าปลาเริ่มมาแล้วปลาตัวใหญ่เริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยเออประกาศหน้าจอว่าแบบปลาเริ่มชุมนุมกันแล้วอันนั้นนะค่อยเริ่มตกอย่ารีบนะครับเพราะถ้ารีบเดี๋ยวปลาจะได้ตัวเล็กอ่านี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะในกิจกรรมนี้แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะเพื่อเดินทางไปสู่แสน sub ด้วยกันใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆสะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ Over Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปอ่ะกิจกรรมนี้ก็เป็นเทศกาลหิมะนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนไปถึงวันที่สิบสี่นะครับก็คือสิบสี่วันอ่านี่ก็คือเปิดอีเวนต์ตกปลาน้ำแข็งวันละสองครั้งนะครับอ่าอยู่ใน map หิมะนั่นเอง map เดียวกับไอตัวที่เราไปหาตัวตลกกันนะครับสำคัญมากๆนะครับเปิดสองช่วงเวลานะครับก็คือตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับกับสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มอันนี้คือสำคัญมากๆเพราะถ้าเราไม่ได้ไปตรงเวลาเนี่ยมันจะตกไม่ได้นี่หน้า quest นะครับ quest ก็จะมี login ปุ๊บได้เบ็ดตกปลาเบ็ดตกปลานี่คือเราเอาไว้ใช้ตกใช่ไหมแล้วส่วน fruit bait เป็นเหยื่อถ้าเราทำ quest ปกติเราก็จะได้เป็นเหยื่อทั่วไปนี่เหยื่อแดงก็จะเป็นเหมือนกุ้งปะคล้ายๆกุ้งเนาะนี่มีกล่องมีอะไรตกรวมอะไรเงี้ยนี่วิธีได้รับก็คือเราสามารถฟาร์ม Burn Odin นะครับมันจะได้ item สำหรับไปขออธิษฐานเออไอเนี่ยฟลับบี้อ่ะได้ Fluffy snowflake ไปขออธิษฐานนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เป็นเหยื่ออ่าเป็นเหยื่อกากอ่าเหยื่อดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็เหยื่อเทพอ่าเหยื่อ red อันนี้เหยื่อเทพเป็นกุ้งแดงหรืออะไรสักอย่างอ่าแล้วก็มีโอกาสได้เหรียญ fishing coin กับเหรียญ cat coin นะครับไอเหรียญพวกนี้ก็เดี๋ยวเอาไปแลกของได้อันนี้เหมือนผมจะได้ครบแล้วห้าอันนี่ขายตลาดกลางได้นะมีคนขอซื้อเหรอเอ้ยมีคนขอซื้อด้วยวะมาดูวิธีการไปตกปลากันนี่ นี่เราทำ quest ได้เหยื่ออะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็กดไปเข้าร่วมตรงนี้อ่ามันก็จะเดินไปคุยกับไอตัว ตัวนี้เลยเหมือนเดิมอ่ะตัวเดิม นี่เราก็จะไปที่เมืองหิมะพอเรามาถึงเมืองหิมะปุ๊บเราก็ถ้าหาไม่เจอเราก็กดใหม่อีกทีนึงก็ได้นี่ไปเข้าร่วม มันก็จะเดินไปอัตโนมัติซึ่งมันก็จะอยู่แถวๆนี้ เป็นบ่อตกแต่เราต้องมีของด้วยนะนี่เราต้องมีเบ็ดมีเหยื่อด้วยนะดูร้านค้าของแรกนี่ของแรกก็แลกหมวกนะครับหมวกนี้ดีมากนะตีเผ่าแมลงกับมนุษย์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโอกาสตกปลาแบบเพิ่มไปสองเท่าก็คือน่าจะ double นะดีแล้วก็มีชุดน่ารักน่ารักนะฮะเป็นชุดเหมือนฮอกกี้เลยว่ะชุดฮอกกี้เออนี่ โอเคเป็นชุดแบบนี้นะฮะก็ถามว่าสวยไหมก็ ก็ได้อยู่ เหรอวะ <laughs> ป้าโอเคไปลองกันดีกว่าปะ ก็อันดับแรกก็พอเรามีตัวเกล็ดแล้วก็มาอธิษฐานเนี่ยครับ อธิษฐานสิบครั้งอธิษฐานหนึ่งครั้งก็อธิษฐานดู นี่เอ้ยได้อยู่ อ่าได้เป็นเหยื่อนี่ไงได้เป็นเหยื่อ อ่าได้เป็นเหรียญได้เป็นเหยื่อมานะฮะ ผมอยากได้ โอ้โหมีพานาเซียด้วยเหรอ หมดแล้วนะครับอ่ะพอเราได้เหยื่อมาปุ๊บอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปเริ่มตกปลานี่ก็คุยแล้วก็เริ่ม ปุ๊บมันก็จะวาร์ปเข้าไปแล้วก็ไปหารูนะฮะไปหารูตกมันก็จะมีอยู่หลายรูให้ตกนี่รูนี้ดีกว่านี่ สามารถเลือกเหยื่อขวาล่างได้นะครับ แล้วก็เลือกเหยื่อไปเลยแล้วเราก็ทำการตกปลาไป นี่ปุ๊บแบบนี้ปักปั๊บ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  ตกมาโป๊ะ อ่าประมาณนี้เบ็ดแตกตกสองทีเบ็ดแตก เวรกรรมคุณคุณว่ามันจะมีขายหรือเปล่าเบ็ดอ๋อซื้อซื้อเอาใช่ไหมข้างๆบ่อขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะไม่คุยไม่ได้อ๋ออยู่ตรงนี้ซื้อเบ็ดกับเหยื่อได้ซื้อทิ้งทิ้งไว้เลยดีกว่า อ่าซื้อไว้เลย สิบอันไป ช่วงสิบนาทีมันจะมีประกาศขึ้นบนหัวรอดูว่ามันจะมีประกาศเรื่องปลาใหญ่ไหมนี่ไงอ๋อมีโอกาสตกได้ปลาใหญ่จริงด้วยไป บับบับ โอเคเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อเอาเหยื่อดีๆหน่อย ปากปากปาก ไม่ค่อยได้อะไรเลยว่ะได้แต่ อี เอ็กซ์ พี แต่ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้น้อยมากเนาะ แบบโคตรน้อยเลยนะ ปั๊บปั๊บ กิจนี้ถือว่าส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างกากนะ เออถ้าเทียบกับกิจก่อนๆที่ผ่านมากิจนี้ถือว่ากากนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าของพัฒนาตัวก็ไม่มีอืม ได้ อี เอ็กซ์ พี ก็น้อยหมื่นเดียว อี เอ็กซ์ พี เก็บกันทิ้งห้าร้อยล้านอย่างเงี้ย จริงๆผมนึกว่ามันจะตกได้ทีละแสนด้วยซ้ำโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่หาแนวทางในการเล่นนะครับใครที่สงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ